ณ เมืองโรมวิสัย กษัตริย์ที่ปกครองเมืองอยู่ มีนามว่าท้าวหัสวิชัย และองค์มเหสีชื่อนางเกษณี ทั้งสองได้ให้กำเนิดพระธิดาองค์น้อย โดยมีเรือนไม้สโหนติดมือออกมาด้วย และยิ่งเด็กสาวโตขึ้น เรือนไม้นี้ก็โตขึ้นตาม จนเรือนไม้นี้กลายเป็นของเล่นโปรดของเธอ คืนหนึ่งนางได้ฝันว่าตนกำลังหลงอยู่กลางป่า ระหว่างที่นางกำลังหาทางออก บังเอิญได้พบชายหนุ่มรูปงามเข้า สโนน้อยเลยเข้าหาชายหนุ่มคนนั้น แต่ไม่ว่าตนจะพยายามไล่ตามยังไง ก็ไม่อาจเข้าใกล้ชายคนนั้นได้เลย จนทำให้ตนสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันนั้น ไม่นานสโนน้อยก็รีบเข้าไปทูลกล่าวให้พระบิดาและโหรหลวงฟัง โหรหลวงที่ได้ยินเรื่องราวจากพระธิดาเลยกล่าวออกไปว่า
ท่านมีเหตุต้องออกจากเมือง แล้วจะได้พบกับเนื้อคู่ พร้อมทั้งได้รับความยากลำบากอีกด้วย แต่หากท่านยังคงอยู่ที่เมืองนี้ต่อ พระบิดาและพระมารดาของท่านจะต้องสิ้นพระชนเป็นแน่
เมื่อทราบเรื่องราวแล้ว สโนน้อยจึงขอออกจากเมืองแต่เพียงผู้เดียว พระบิดาและพระมารดาที่ได้ทราบเรื่องดังกล่าว จึงจำใจให้ลูกสาวของตนจากไป โดยขอให้สโนน้อยปลอมตัวเป็นชาวบ้าน และเอาเครื่องทรงพระราชธิดาติดตัวไปด้วย ระหว่างทางที่สโนน้อยเดินทางเข้าป่า ในขณะนั้นเองพระอินทร์ได้ไปพบเห็นนางเข้า แล้วทราบเรื่องราวจึงเกิดความสงสารกับชะตากรรมของหญิงสาว เลยจำแลงแปลงกายเป็นชีปากขาวไปล้มให้สโนน้อยเห็น
โอ้ยโอ้ยเจ็บไปหมดเลย
ด้วยความใจดีของสโนน้อยที่ไม่อาจทนเห็นใครมีความทุกข์ได้ จึงเข้าช่วยเหลือชีปากขาวตรงหน้า จนชีปากขาวท่านนั้นมอบยาวิเศษสำหรับชุบชีวิตคนตายพร้อมกับชี้ทางออกให้ สโนน้อยกล่าวขอบคุณก่อนแยกย้ายไปตามทางที่ชีปากขาวแนะนำ ระหว่างนั้นสโนน้อยได้มองไปรอบๆจนพบหญิงสาวนอนตายเพราะโดนพิษงูกัดเข้า สโนน้อยเรือนงามนำยาที่ได้มาลองรักษาคนตรงหน้า ทันใดนั้นราวกับปาฏิหาริย์หญิงสาวตรงหน้าก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วเอ่ยถามสโนน้อยด้วยความมึนงงว่า
เกิดอะไรขึ้นกับข้า
เออ ใจเย็นก่อนนะ
ท่านเป็นใครหรอ
ตัวข้าชื่อสโหนน้อย
ท่านช่วยชีวิตข้าไว้จริงๆด้วย ข้าติดหนี้บุญคุณท่านแล้ว ข้าขอเป็นทาสท่าน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป แล้วไม่ทราบว่า ท่านสโหนน้อย มาจากที่ใดกันหรือ
ข้าเป็นพระธิดาจากเมืองใกล้ๆนี้เอง เจ้าพอจะช่วยนำทางเราไปยังเมืองถัดไปจะได้หรือไม่
บ่าวรู้ว่าต้องไปทางใด เดี๋ยวบ่าวจะนำทางไปเองเจ้าค่ะ
ทั้งสองตัดสินใจที่จะออกเดินทางพร้อมกัน ระหว่างนั้นนางกุลาก็ช่วยดูแลโสนน้อยไปอย่างดี ในขณะเดียวกัน ณ เมืองนพรัตน์มีกษัตริย์ปกครองเมืองอยู่ นามว่าท้าวกาลศึก และมเหสีชื่อนางประไพ ผู้เป็นบุตรของทั้งสอง นามว่าพระวิจิตรจินดา ถูกพิษพญานาคเข้า จนทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์ทันที พระบิดาและพระมารดาเกิดความโศกเศร้าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงเรียกโหรหลวงเข้าเฝ้าเพื่อถามสาเหตุ และโหรหลวงทำนายออกมาว่า
บุตรของท่านท้าวเคยฆ่าพญานาคไว้ในชาติก่อนเลยเป็นเหตุให้พญานาคโกรธแค้นแล้วคายพิษทิ้งรอไว้ ยามพระวิจิตรจินดามาถูกพิษซ้ำเข้าจึงสิ้นพระชนทันที แต่ไม่นานจะมีพระธิดาจากเมืองอื่นมาชุบชีวิตให้
เมื่อรู้ดังนั้นท้าวกาลศึกและนางประไพจึงตัดสินใจเก็บร่างของลูกชายไว้ในอุทยาน และป่าวประกาศออกไปทั่วว่า หากมีผู้ใดสามารถช่วยพระวิจิตรจินดาได้ จะให้อภิเษกกับองค์ชายและครองเมืองนี้ต่อไป พอดีกับที่สโนน้อยและนางกุลาเดินทางมาถึงเมืองนพรัตน์แห่งนี้ เราได้ยินเสียงประกาศนั้นจึงเป็นเหตุให้สโนน้อยตัดสินใจเข้าไปในวังและอาสาทำการรักษา
กราบทูลฝ่าบาท หม่อมฉันอยากลองทำการรักษาให้พระโอรสดู ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้หม่อมฉันได้เข้าพบและทำการรักษาด้วยเถิดเพคะ
ท่านพี่ ให้นางได้ลองสักหน่อยจะเป็นไรไป ดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะเพคะ
ก็ได้ แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดอีกหรือไม่
หม่อมฉันไม่ต้องการสิ่งใด ขอเพียงให้หม่อมฉันได้ทำการรักษา พร้อมกับให้พระองค์โปรดกั้นม่าน7ชั้นแก่กับหม่อมด้วยเพคะ
หลังจากนั้นท้าวกาลศึกได้กันมาตามคำขอ สโนน้อยเรือนงามก็เข้าไปที่อุทยานพร้อมกับนางกุลา สโนน้อยตัดสินใจแต่งเครื่องทรงพระราชธิดาระหว่างทำการรักษา โดยมีนางกุลาเฝ้าติดตามดูอยู่
ขอให้ครั้งนี้เป็นเหมือนครั้งก่อนด้วย
เมื่อสโนน้อยเรือนงามทำการรักษาให้พระวิจิตรจินดาเสร็จ พิษของพญานาคก็ขึ้นไปไอร้อนจนทำให้สโนน้อยทนไม่ไหวแล้วกระโจนออกมาจากม่าน
กุลา ข้าขอฝากเสื้อไว้กับเจ้าหน่อยนะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำสักพัก
สโนน้อยเรือนงามได้ถอดเครื่องทรงพระราชธิดาออกก่อนจะรีบไปอาบน้ำหลังจากที่นางกุลาได้แอบส่องเข้าไปหลังม่านนั้น นางเกิดความหลงใหลในรูปลักษณ์ของพระวิจิตรจินดาเข้า เลยคิดกลอุบายนำเครื่องทรงของพระราชธิดาของสโนน้อยมาแต่งเสียเอง พอดีกับที่พระวิจิตรจินดาฟื้นขึ้นมา ทำให้พระองค์เข้าใจผิดว่านางกุลาเป็นพระธิดาที่มารักษาตน พ่อแม่ของพระองค์ก็เข้าใจแบบนั้นเช่นกัน จึงจะเตรียมจัดงานพิเศษให้ ส่วนสโนน้อยกลับต้องเป็นข้าทาสให้นางกุลาไป ในขณะนั้นเองท้าวกระศึกและนางประไพเกิดความสงสัยในตัวนางกุลาว่าทำไมคนที่มาอาสาถึงไม่ใช่คนคนนี้ แถมนางยังไม่มีราศีของการเป็นพระธิดาเลยแม้แต่น้อยด้วยความไม่แน่ใจของทั้งสองจึงยังไม่ยอมจัดงานพิเศษให้ แล้วอ้างว่ารอให้พระวิจิตรจินดาหายดีกว่านี้ก่อน หลังจากนั้นจึงหาทางพิสูจน์กับนางกุลา
นางกุลา เจ้าเย็บใบสีให้ข้าจะได้หรือไม่ ช่วงนี้ข้าอยากเอาไปให้ท่านพี่ของข้านะ ถ้าเจ้าทำไม่ได้ ข้าคงต้องยกเลิกงานอภิเษกของเจ้าลงแล้วล่ะ
ใจเย็นก่อนนะท่านมเหสี เดี๋ยวหม่อมฉันจะทำบายสีมาถวายท่านเองเพคะ
ถ้านางทำได้ก็ดี หมายถึงถ้าเป็นพระธิดาจริงๆอะนะ
ทำยังไงวะเนี่ย ทำไปไม่ได้สักที ไม่ทำแล้ว
ตายจริง ใบตองนี่ ทำใบสีดีกว่า เฮ้อ เสร็จสักที กุลา เดี๋ยว
ขอรับไปแล้วนะ
เจ้าจะไปไหน
นางกุลาแอบเห็นสโนน้อยทำบายสีและแย่งของจากนาง แล้วนำไปถวายแก่นางประไพพร้อมกับเร่งวันอภิเษกของตน ส่วนพระวิจิตรจินดาที่ได้ยินเขาก็ยิ่งไม่อยากอภิเษกกับนางเข้าไปอีกไปขอทูลลาพระบิดาและพระมารดาไปเที่ยวทะเล ระหว่างเตรียมเรือให้พระวิจิตรจินดาท้าวกระศึกและนางประไพก็สั่งให้นางกุลาไปย้อมผ้ามาผูกเรือ แต่ก็เป็นอีกเช่นเคย นางกุลาที่ไม่รู้วิธีทำเลยวางผ้ากสีทิ้งไว้ ขณะเดียวกันโสนน้อยได้เห็นผ้ากสีที่วางไว้เกิดความคิดและนำมันไปซักย้อมอย่างสวยงาม และเป็นอีกครั้งที่นางกุลาได้ทำแบบเดิมและนำไปถวายอีก พร้อมกับยื่นคำขาดแก่ท้าวกระศึกและนางประไพว่า
หากพระวิจิตรจินดากลับจากประพาสทะเลแล้วเมื่อใด ต้องรีบจัดการอภิเษกแก่หม่อมฉันให้ทันทีนะเพคะ
ณ วันออกเที่ยวของพระวิจิตรจินดา
องค์ชาย พวกเรานำสมอออกไปแล้ว แต่เราไม่สามารถขยับเรือออกได้ ควรทำเช่นไรดีพะยะค่ะ หรือเพราะผู้มีบุญวาสนาต้องการฝากซื้อของเป็นแน่ เลยทำให้เรือไม่ขยับเช่นนี้
พระวิจิตรจินดาคิดได้ดังนั้น จึงสั่งให้ทหารไปถามรายการของจากคนในวัง ทุกคนได้มีโอกาสฝากซื้อของกับพระองค์ เว้นแต่สโนน้อยที่ยังคงอยู่ในเรือน เลยไม่มีใครได้ไปเข้าไปถามนาง และเมื่อเรือยังไม่ขยับอีก พระวิจิตรจินดาเลยสั่งให้ทหารกลับไปตรวจสอบ หาคนที่ยังไม่ได้ฝากซื้อของอย่างครบถ้วน จนทหารได้ไปพบกับสโนน้อยเข้า
เจ้าได้ฝากซื้อของกับพวกเราหรือยัง
ยังเลยเจ้าค่ะ
ถ้าเช่นนั้นเจ้ามีของที่ต้องการอยากซื้อหรือไม่
ข้าไม่ต้องการสิ่งใด นอกจากฝากซื้อเรือนไม้สโหนก็พอเจ้าค่ะ
หลังจากที่รับฝากคำขอเสร็จ เรือก็ออกขยับได้โดยง่าย ส่วนนางกุลาที่ได้ยินเรื่องราวเข้า ก็ยิ่งเกลียดชังสโนน้อยมากกว่าเดิม ระหว่างที่พระวิจิตรจินดาออกเดินทางพายุก็บันดาพัดเรือไปยังเมืองโรมวิสัยของท้าวหัสวิชัย พระวิจิตรจินดาได้เข้าไปทักทายท่านเจ้าเมือง พร้อมทั้งซื้อของฝากจนครบทุกคน แต่เมื่อถึงเวลากลับ เรือของตนก็ไม่ขยับอีก จนพระองค์นึกขึ้นมาได้ว่า
ข้ายังไม่ได้ซื้อของให้นางข้าทาสคนนั้นเลย ยายยาย ไม่ทราบว่าเรือนไม้สโหนหาซื้อได้ที่ใดกัน
ถ้าพระองค์ต้องการคงต้องขอจากท่านท้าวแล้ว เพราะไม่มีใครมีนอกจากท่านเจ้าเมือง
พระวิจิตรจินดาจึงเข้าไปในวัง และทูลขอเรือนไม้สโหนไปให้นางข้าทาส พระหัสวิชัยเกิดความสงสัย จึงถามลักษณะหน้าตาของนางข้าทาสคนนั้น ก็ได้ทราบว่านั่นเป็นพระธิดาของตน จึงยอมมอบเรือนไม้สโหนแก่พระวิจิตรจินดา และให้ทหารติดตามไปด้วย และเมื่อพระวิจิตรจินดากลับถึงเมืองนพรัตน์พระวิจิตรจินดาก็ได้เข้าไปเล่าเรื่องราวแก่พระบิดาและพระมารดาฟัง นางกุลาที่แอบได้ยินบทสนทนานั้นก็คิดกำจัดสโหนน้อยทิ้ง แต่สโหนน้อยที่ไหวตัวทัน เลยหนีเข้าไปในเรือนไม้ก่อนเสียแล้ว นางกุลาจึงทำอันตรายอะไรกับนางไม่ได้เลย แต่ขณะนั้นเองที่พระวิจิตรจินดาเข้ามาหาสโหนน้อย กลับเจอเพียงแค่นางกุลาเลยถามนางออกไปว่า
กุลา เจ้าเห็นสโหนน้อยหรือเปล่า
สโหนน้อยเหรอเพคะ หม่อมฉันไม่เห็นนางเลย สงสัยนางคงหนีไปแล้วกระมังเพคะ
ไม่มีทางหรอก สีหน้าเจ้าไม่ได้บอกแบบนั้น
แต่นางหนีไปแล้วจริงๆนะ หม่อมฉันเห็นกับตาคู่นี้เลยเพคะ พระองค์ไม่เชื่อหม่อมฉันก็ได้ จะไปถามคนอื่น เขาคงพูดเหมือนหม่อมฉันแหละ ว่านางหนีไปแล้ว
นางโกหกหน้าด้านๆเลย ไม่แน่ สโหนน้อยอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ฮะ เสียงเพลงนี่ จากเรือนไม้เหรอ ต้องไปข้างในนั้นแน่ๆ
องค์ชาย ท่านคิดจริงๆเหรอว่าสโหนน้อยจะกลับมา องค์ชาย หม่อมฉันเรียกท่านอยู่นะ
หากข้าและนางเป็นเนื้อคู่กันจริง
ทำไมท่านถึงไม่ยอมหันมามองดิฉันเลยอ่ะ
ขอให้ข้าตามนางเข้าไปในเรือนไม้ได้ด้วยเถิด
เมื่อพระวิจิตรจินดาอธิษฐานจบ ร่างของพระองค์ก็หายเข้าไปในเรือนไม้ และได้พบกับสโหนน้อยเรือนงามข้างในนั้น นางกุลาที่เห็นท่าไม่ดีเลยพยายามจุดไฟเผาเรือน แต่เรือนไม้นั้นกลับไม่เป็นอะไรเลย จนนางกุลาบันดาลโทสะใส่ พร้อมกับตะโกนด่าทอด้วยความไม่พอใจ และพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้าด้วย พระวิจิตรจินดาทราบเรื่องราวความจริงจากปากนางกุลา จึงมั่นใจแล้วว่าสโหนน้อยเป็นพระราชธิดาที่รักษาตนจริงๆ พระองค์ตัดสินใจสั่งประหารนางกุลา แต่สโหนน้อยเกิดความสงสารและขอไว้ชีวิต พระวิจิตรจินดาเลยสั่งเนรเทศนางกุลาออกไปแทน หลังจากนั้นเมืองนพรัตน์ก็ได้จัดงานพิเศษระหว่างพระวิจิตรจินดากับสโหนน้อยเรือนงามขึ้น พร้อมทั้งให้ทั้งคู่ครองเมืองนี้และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเรื่อยไป